สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้มาพบกับพลังงานความรักชาวธาตุดินนะคะ ช่องนะคะจะแบ่งออกเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะสำหรับ ธาตุดินเนาะกับความรักนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ 7 วันก็ก่อนหน้านี้ทำเป็น2ครั้งนะคะ แต่ว่าเดือนที่แล้วทำเป็น1ครั้งนะคะ ก็คือของเดือน พฤษภานะคะ ทีนี้มิถุนาก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นอาทิตย์ละ 7 วัน 1 ครั้งกับพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะ ก็นับตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 นะคะ 8 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึง กลางเดือนนะคะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ 8 9 10 11 12 3 14 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 นะคะ กลางเดือนนะคะ โอเค 8 ถึง 15 มิถุนายนค่ะ ขอพลังงานความรัก ชาวธาตุดิน ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ 7 วันนี้ค่ะ พลังงานชาวความรักชาวธาตุดิน 7 วันนี้ ยังคงนิ่งๆ ยังคงเงียบๆนะคะ แต่มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ การคุย การติดต่อสื่อสาร การได้คุย กับใคร การได้รับข้อความจากใครบางคนนะคะ ว้าว พลังงานสวยจังเลย 10 ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังในเรื่องของครอบครัวนะคะ เดี๋ยวนะ ขออีกสัก ชาวธาตุดินค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุดิน เด็กถือดาบ 8 ดาบ 5 ดาบ The Tower 10 ถ้วย แล้วก็ 1 ถ้วย 5 ถ้วย ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ เป็นได้ว่าบางท่านอุดมสมบูรณ์ มีความสุขสมหวังในเรื่องของครอบครัว หรือว่าของความรัก หรือมีความสุขอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ และบางท่านอาจจะได้เหมือนกับว่าเซอร์ไพรส์การแต่งงานสร้างครอบครัวกระทันหัน หรือมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์เข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงรอคอยการคุยการเคลียร์กับใครที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ มีใครบางคนเขารอคอยการพูดคุยกับคุณอยู่ การติดต่อสื่อสารคุยกันอย่างมีเหตุผล แล้วก็การเริ่มต้นเหมือนกับว่าถ้าได้คุยได้เคลียร์แล้วมันจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะนิ่งไปกระทันหัน หรือว่าจบไปกระทันหัน หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกระทันหัน เขาคนนั้นรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาก็ตามนะคะ มันเป็นเหมือน มันอาจจะมีประเด็นนะคะ กับใครบางคนที่อยู่ตรงนี้ มีประเด็นการมีความเสียใจกันอะไรต่างๆมากมายนะคะ เห็นว่าคนคนหนึ่งเขาส่อง เขามอง เขาดูคุณอยู่นะคะ เขาส่อง เขามอง เขาดู เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขออีกหนึ่งใบ สี่ไม้เท้า โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ พฤษภกรรมมังกรนะคะ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตที่ผ่านมาความเสียใจเจ็บปวดนะคะ คือมันก็ผ่านมาละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาละ แต่ใครรู้สึกว่ายังเจอแล้วกับคนคนนึงนะคะ แต่ว่ามีอะไรกันที่มันแบบห่างกันไปนิ่งกันไปเหมือนมีประเด็นกันไป เดี๋ยวจะได้กลับมานะคะ คุยกัน พูดคุยในความสัมพันธ์ ขยับสถานะความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เหมือนกับว่าอะไรที่มันรอคอยการคุยการเคลียร์มันจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนยังคงยึดติดยึดมั่นที่คุยและเคลียร์และสื่อสารนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์เรื่องของการ สร้างครอบครัวหรือว่าการ plan อะไรกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้เริ่มใหม่กับคนที่มีอนาคตกว่าทำให้คุณมีความสุขกว่า อาจจะได้คุยๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นขอให้เชื่อไว้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า มีเกณฑ์ว่าบางท่านอาจจะได้เจอคนที่เขาแบบทำให้คุณรู้สึกมองเห็นอนาคต มองเห็นการแต่งงาน การเฉลิมฉลองเรื่องราววันเวลาและความรู้สึกดีๆนะคะ เจ็ดถ้วยกันแบบความคิดถึงการจินตนาการ การตัดสินใจว่าจะขยับสถานะกับคุณดีไหม หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครรอคอย ความรักจากใครบางคน หรือพลังงานเก่าพลังงานใหม่ พลังงานที่เจอแล้วก็ตาม พลังงานเก่าที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ เราก็ต้อง move on นะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่ารอพลังงานใหม่ หรือคนที่แบบเจอแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับความรู้สึกในความสัมพันธ์ที่ดี แต่บางครั้งมันอาจจะมีอุปสรรคหน่อย มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็วันเวลาการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ แต่คือ ในความรู้สึกมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว สี่ไม้เท้าความสุขเนาะนะคะ คุณอาจจะได้ตัดสินใจแล้วก็ได้คุยได้เคลียร์ หรืออะไรที่มันแบบ เป็นอะไรที่จบไปแล้ว โป๊ะล่มไปแล้ว อะไร plan ที่มันพังไปแล้ว มันอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกับคนที่ดีกว่านะคะ แต่ใครในที่นี้ก็ยังคง ได้แบบ อาจจะรอคอยกับคนคนนึงอยู่ที่คุณรู้สึกว่าเจอแล้ว ขอให้ใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างและเข้าใจในวันที่ใช่ Never ending story นะคะ มันยังไม่จบเลยนะคะ มันยังไม่จบค่ะ เรื่องราวในความสัมพันธ์ของธาตุดินนะคะ กับใครคนหนึ่งมันอาจจะเพิ่งเจอแล้วก็มีประเด็นกันไปด้วย อาจจะได้กลับมาคุยและเคลียร์กันอีกครั้งนะคะ เพราะคนห่างไกลจากคุณ คนที่มีประเด็นกับคุณเขารอคอยการคุยการเคลียร์กับคุณมากๆเลย การสื่อสาร กันและกันสูงมากๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะ ก้าวไม้เท้าเขาคงยังคิดถึง step ต่อไปที่จะเข้าหาคุณนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรักมันไม่เป็นอะไรเลย มันไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเลย เหมือนกับว่าหยินนะคะ คุณมีความรู้สึกอ่อนไหวนะคะ ราศีพฤษภขออภัยค่ะ ธาตุดินตอนนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกของความอ่อนไหว ความรู้สึกของความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะทำให้คุณรู้สึกว่าได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าอะไรท้อแท้ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกติดอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง ปลดปล่อยไปก่อนนะคะ ปลดปล่อยพลังงานไปก่อนค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันจะยังไม่จบหรอก ถึงเรื่องเก่ามันจะจบไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหม่เข้ามา จะมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะคะ ธาตุดินนะคะ ปล่อยความกังวลนั้นออกไปนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าบางทีเราจะต้องแบบ หันสู่ความสุขและแสงสว่างในชีวิตของเรา เพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเราเองนะคะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังเจออะไรในช่วงอายุเลข3 30 ขึ้นไป อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่เจอคู่รักคนที่จริงใจคนที่ใช่ละ ธาตุดินคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นสิ่งนั้น คุณจะเจอพลังงานของคนคนที่ทำให้คุณมีความสุข มีความรู้สึกดีต่อกันมากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะถ้าไม่มีความรู้สึกดีและบริสุทธิ์ใจต่อกันจริงๆ มันจะไปในความสัมพันธ์ไม่ได้ และถ้าเกิด ชาวธาตุดินเป็นคนที่หนักแน่นเข้มแข็งมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกอยู่แล้ว และรักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอารมณ์และความรู้สึกของคุณที่คุณจะดึงดูดใครเข้ามานั้นนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นกับคนที่มีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครเจอแล้วอย่างที่บอกมีคนเขาดูคุณอยู่ ส่องๆมองๆคุณอยู่นะคะ แล้วก็คิดกับคุณมากกว่าเพื่อนเกินไปไกลด้วยนะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือว่าอาจจะยังไม่ใช่การเรียนรู้ในคู่ของคู่รักนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการเรียนรู้ในทางเพื่อนไปก่อนนะคะ Opportunity นะคะ โอกาส เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ ใครที่โสดนะคะ หรือว่าใครที่มีคนคุยๆ เราก็สามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้เช่นกัน เพื่อที่จะเป็นตัวเลือก แล้วก็เพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับว่าอาจจะเจอคนที่ใช่กว่าก็ได้ ความรู้สึกคนนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่แล้ว แต่เหมือนกับว่ามันจะใช่หรือเปล่า ทำไมเขาไม่ชัดเจนสักทีนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวตนของตัวเองนะคะ ย้ำเตือนตัวเองด้วย positive เข้าไว้นะคะ โฟกัสกับพลังงานบวก พลังงานที่ดี in the near future คุณจะได้พบความรักนะคะ ความรักใหม่ ความรักที่เริ่มต้นแต่มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ เรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ อนาคตอันใกล้นี้แหละ ถ้าคุณจะได้เจอความยินกับหยางระหว่างคุณกับเขาที่ลงตัวกันนั่นเองนะคะ ยังไงก็ วันเวลานะคะ จะเป็นเครื่องพิสูจน์เราและเขา ถ้าได้เจอแล้วใครยังไม่เจอขอให้เจอในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะ อย่าลืมควบคุมอารมณ์ของตัวเองมากๆนะคะ แล้วมีเหตุและผลให้มากๆ แล้วคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ใน 7 วันข้างหน้ากับ พลังงานความรักชาวธาตุดิน วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ